แล้วทำไมข้างล่าง carry สองวะพวกมึงไหวกันป้าพวกแชทโลกพวกไม่มีเพื่อนพวกมึงเป็น bot กันหรือเปล่าเอาข้างบนกลัวอะไรออกไปดิตัวอย่างใหญ่เลยมึงกลัว creep บ้าเปล่าเป็นมอทอสมึงหล่อนอะไรวะเขาดิรออะไรอะเป็นแท้งอะเนี่ยกูโดนแล้วเปิดดิเอาดิเอาวิ่งหนีเจ็บช่วยด้วยเจ็บเจ็บ เจ็บ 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 เจ็บกูอยู่ในป้อมเขาแล้วเจ็บ โอเคกูช่วยมึงตีก็ได้นะ ไอสัตว์เจ็บมึงกี่ขวบเนี่ยกูอยากรู้เอาดีเอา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 ยืนนิ่งอีกโหใจบาซิลจริงๆบอลชูได้ยินเราไหมบุญชูบุญชูสองห้าสี่สองอะ มึงว่าเกมนี้ไหวปะเพื่อน
ไวไวไวเราไปโอเกิดก่อนนะ
โอ้บุญชูกูเพิ่งพูดอยู่แบบแบบบวกเลยตัวตัวมึงไหวของมึงเกิดแล้ว เออกูเห็นนะกูเห็นไวโอมันชอบล้วงทาร่าบ่อยไว้ตอนกูเล่นอะ สวยเห็นปะกูบอกแล้วสู้ได้คิวเลยโอ้สบาย
Keep your mouth shut! Music is invigorating.
โอ้ยเป็นอะไรกดไม่ได้วะ เอ้า ไอโฟนกูไหวปะเนี่ย เป็นอะไรมันกดไม่ค่อยติดอ่ะ จะพังเหรอ
Free your soul.
แล้วทำไมข้างล่าง carry สองวะอะไม่เข้าใจพวกมึงไหวกันป้าพวกแชทโลกพวกไม่มีเพื่อนพวกมึงเป็น bot กันหรือเปล่า แล้วใคร roam แบบนี้เอาเอาเอากูติดคือ เอาเจริญเจริญเออต้องจัดแล้วต้องจัดแล้ว จัดดิ โอ้อะไรผมผมว่า ผมงุดหงิดตัวเองวะ ไม่มีใครคุยกับผมเลยอ๋อ ไม่ฟัง เอาแล้ว mage ไปไหนวะ mage ไม่ลงมาเคลียร์กลางอะ ไม่ลงมาวะแล้วจะชนะปะเนี่ยแบบเนี้ยอยู่แต่ข้างบนเข้ามันผัวมึงไง นั่นไงกูว่าแล้วมึงต้องตายเล่นอะไรวะเล่นงี้ไม่ต้องเล่นดีกว่ากดคนเดียวไปเถอะจะไปหากดแชทโลกเลย แต่มังกรเนี่ยเพื่อนไวเลตเพื่อนรัก แวนเอาได้นะไวเลตช่วยยิงหน่อยเพื่อน สวย เออเปิดลำคาญเฮ้ยทาร่ามันแหลมทาร่ามันแหลมยิงหน่อยไวเลตยิงเลยเดี๋ยวเราเปิดตามให้ สวย ดีแวนแม่งโง่แม่งตายแล้วอะไรวะเล่นห่าอะไรวะ พิมนัทมึงเล่นอะไรวะพิมนัทมึงไหวป่ะ มีเพื่อนป่ะมึงอะชีวิตอะไม่เคยมีเพื่อนไงเมดยืนนิ่งทำไมแช่เลนเหรอมึงอะ เดินดิ กลัวตายแล้วดิตายรอบหนึ่งอะทุย เอาข้างบนกลัวอะไรออกไปดิตัวอย่างใหญ่เลยมึงกลัว creep บ้าเปล่าเป็นมอทอสมึงหล่อนอะไรวะตัวเบลเลอร์มึงกลัวอะไรเซฟิตเหรอกลัวอะไรกลัวเลนทุย มันแปลกใจเลยที่พวกมึงไม่มีเพื่อน เขาดิรออะไรอะเป็นแท้งอะเนี่ยกูโดนแล้วเปิดดิเอาดิเอาวิ่งหนีมึงจะหนีอย่างเดียวเลยชีวิตมึงอะทุยกูไปก่อนแล้ว มึงเป็นแท้งไม่เข้าก่อนวะร้อยกูเปิดกูเจ็บดิแล้วใครช่วยมึงกูถามหน่อยดิ มึงกลัวอย่างงี้มึงเล่นทำไมวะมอทอสอ่ะมึงไม่เล่น carry วะยืนเป็น carry เลย เอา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 ยืนนิ่งอีก ถ้าใครเป็นแท้งอะเกมเนี้ยไว้เล่นมันใจกล้าพวกมึงเลย โหใจบาซิลจริงๆเอาเมจเดี๋ยวไปตีป้อมดิมึงไม่ใช่ตัวตีป้อมดิเข้าไปไหมเดี๋ยวเขามาสวมหัวมึงหรอกออกมา ฟังกู ออกมาตีทำเฮียอะไรมันตีไม่แรงถุย กูถุยลายถุยแล้วนะ เล่นได้เล่นได้ตัวล่างเล่นได้ ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลยร้านอะไรกูไม่ฆ่าเอาเลยได้เปล่าเออดีสวย
Been defeated.
น่าสมเพชฆ่ายากไงก็เลยให้ฆ่าเดี๋ยวกูค่อยไปฆ่าทีหลังก็ได้
An ally has been defeated.
พวกมึงแบบไม่เปิดไมค์เป็นไรอะ ฮะแอบแม่เล่นเหรอหรือว่าไงวะ อะหุ่มผ้าห่มเล่นอยู่ปะเนี่ย เอาตายหมด เงียบกริบ ตั้งใจเล่นกันอยู่สินะ น่าสงสาร ได้ดาวมาแต่ละดาวมันคงยากน่าดูเลย
Good listeners are much more
ไปแล้ว
than good.
ดูตั้งใจดีนะข้างบนน่ะ เคลียร์คลิปเลยอย่าไปกลัวดิมึงตัวมันเลอะเลยมึงเข้าไปเดเดี๋ยวกูตามเอง เปิดเลยเพื่อนมึงเปิดเลยกูตามได้เปิดมึงเปิดเถอะ ขอร้องล่ะมึงได้ยินเสียงกูกันปะเนี่ย
Team has destroyed a tower.
โอ้ โอ้ไอสัตว์เคลียร์ <laughs> ไอ้เหี้ย มึงเคลียร์คลิปแบบติ่มมากเลยมึงแบบ ไหวไหมเจ็บ ไอ้เหี้ยทำไมมึงดูขี้กลัวจังวะ กูอยู่กูบินได้กูมีท่าบินเพื่อน กูมีท่าบิน มึงตีคลิปดิเพื่อนโอ้ย
Our Slayer Lane Tower is under attack.
คลิปกูยังมาช่วยมึงตีเนาะโอ้เจริญเจริญนะมึงอะ กูวัวดาให้เพื่อน เจ็บช่วยด้วยเจ็บ เจ็บ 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 เจ็บกูอยู่ในป้อมเขาแล้วเจ็บ โอเคกูช่วยมึงตีก็ได้นะ โอ้มึงดู <laughs> ไอสัตว์เจ็บมึงกี่ขวบเนี่ยกูอยากรู้เอาดีเจ็บมึงกี่ขวบ กี่ขวบลูก เจ็บบอกพ่อหน่อยเร็ว เจ็บมีศัตรูเจ็บ ไปเอาทาร่าดีกว่า โอเคเจ็บโชคดีนะระวังเทวนาด้วยเจ็บโดนลุมนะเจ็บ เดี๋ยวมันก่อเดี๋ยวเราบินไป
The flesh is a burden.
เจ็บเอาไหม เจ็บได้ยินเราป่ะเจ็บได้ยินแล้วมาหาเราหน่อยที่พุ่มนี้ เออเราอยู่พุ่มนี้ เจ็บบนบนบนเจ็บเห็นเทลป่ะ ไปแล้ว
Top notch.
วันนี้แหลกมากเลยนะเนี่ย โอ้เจ็บไปบวกแล้วเจ็บ
The flesh
สวยเจ็บแทงให้เพื่อนเลยเพื่อนไม่มีแทง สวยเจ็บสวยเจ็บอย่ากลัวเจ็บเดี๋ยวเราไปเจ็บ
Defeated. An enemy has been defeated.
เจ็บเรามีบินนะ
Shut down.
บาซูก้า มึงตายก่อนแล้วกันมึงดูดเลือดแรงจังวะ
Onslaught.
โอ้ยยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงโอ้โหเจ็บ เจ็บเหลือมึงคนเดียวแล้วเพื่อน ไอ้ฮัลโหลเพื่อนมีใครได้ยินผมไหมกูพูดอยู่คนเดียวเลยฮัลโหลช่วยคอเกมหน่อยฮัลโหลบอลชูได้ยินเราไหมบุญชูบุญชูสองห้าสี่สองอะ ได้ยินใช่ไหมโอเค เรานึกว่าแบบไมค์เราพังแล้วไง บุญชูเล่นดีนะไปด้วยกันบ้างเกมหน้า ไปบ้านเราไปขึ้น commander ด้วยกันปะ
Enemy onslaught.
โอ้บุญชูกูเพิ่งพูดอยู่แบบแบบ
Enemy has been defeated.
นั่นอะไรบุญชูเรามาแล้ว
ได้ครับผมได้ครับผม
อะไรนะ
หัวเราะตายเลยครับ
เฮ้สวยแล้วบุญชู อุ้ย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 โอ้โหโคตรถึกอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
Bloodbath.
อุ้ยมันแรงจังวะ
แรงแรงแรง
ทำไมเสียงมึงนุ่มจังวะ
I will never return to Loki.
สู้มันได้แค่ตัวเดียวอะเซลฟิสอะล้วงทีไส้แตกเลย
อะไรนะ น้ำแตกอะไรแตกๆนะ
เซลฟิสอะ
Free your soul.
ไส้แตกเลยอะกระโดดมาทีเดียวอะหายเลยอะ
จริงเหรอ โอ้ไอสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวกูตัดเลือดมึงดีกว่า
จริง
ไม่แตกเร็วจังวะเล่นเกมแตกได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอ้ยทาร่ามึงถึกจังวะเพื่อนทำไงดีวะบุญชู
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
มันจะตายนะมันอันติไปแล้ว ช่วยได้ปะ
โอเคกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปกำลังไปอยู่
ไหวปะเติมได้อะไรนะมึงพูดอะไรวะพูดดังๆดิ
เซลฟี่มาเซลฟี่มา
อ๋อเซฟิส
เข้ามาเยอะ
ยิงได้ปะมันหมดแล้วนะ
Been defeated.
แต่ว่าอย่าเลยแต่เล่นได้นะทาร่า
Your team has destroyed a tower.
มันมีตัวซ้อนเยอะ
มีตัวซ้อนเยอะเหรอ เอาไงดีวะ
ใช่
เฮ้ยเล่นเล่นบ้านเล่นบ้านตรงนั้นอะเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เพื่อนโดนแล้ว
Ally has been defeated.
ไอเชี่ยทีมมันเป็นงานว่ะเพื่อน
เยอะเยอะเยอะ
ว่า ว่าทีมมันแรงคอนแน่เลยว่ะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มานี่ดี สวย
โอเคกูออกมาได้เว้ยเล่นได้นะเล่นได้นะเพื่อน โอ้โหไอสัตว์แล้วตายหมดเลย เฮ้ยเพื่อนแล้วไม่มีใครยุ่งกับกูเลยโอ้โห
เพื่อนมามาหาเราว่า
อะไรนะ
อะไรมันตกใส่ตรงหน้าพอดีเลย
ไอเชี่ยเอ้ยมันมาเยอะจังวะทำไงดีวะ
รอสวนอ่ะ
รอสวนเหรอ จะไหวเหรอวะมึงว่าเกมนี้ไหวปะเพื่อน
อืม ไวไวไวเราไปโอเกิดก่อนนะ
เราไปโอเกิดนะ เกิดบอหรือว่าอะไร
อืม <laughs> เกิดบอก
ไอ้เหี้ยแวนมึงว่ามันคนหรือบอทวะมึงเดินแบบ
อืม
มึงกดมาใครเนี่ยเพื่อนคนเดียวเลยหรือว่าไง
ใช่คนเดียวเลย
ปกติไม่มีเพื่อนเล่นเหรอหรือว่าไง
มีแต่ช่วงนี้เพื่อนไม่ค่อยว่างอ่ะ
อ๋อเพื่อนไม่ค่อยว่าง
ก็เลยต้องมาเล่นคนเดียว
แล้วทำไมไม่กดคนเดียวไปเลยวะมึงจะกดแชทโลกทำไมวะ
มันแต่ว่าอยากท้าทายอ่ะ
อ๋อท้าทาย
ใช่แล้วก็มาเจอแบบนี้เลย
กดธรรมดามันแบบมันง่ายไปหรือว่าไง
ใช่มันง่ายไปใช่มันง่ายไป
ท้าทายดีนะกูก็เพิ่งเคยเล่นนี่แหละ
An ally has been defeated.
ท้าทายจริง
ยอดเลย
บางครั้งก็เจอคนออกบางครั้งก็เจอ
บางครั้งก็เจอคนออก
ใช่ ออกก็มีถ้าแบบว่าเล่นไม่ได้อะออกเลย
เออ แต่เกมนี้ยังถือว่ายังถือว่าดีใช่ไหม
ใช่ถือว่าดี
เพราะว่าเราดันเว็บสูงไง
ไม่มีใครออก ใช่ ตลกนะเนี่ยเป็นคนตลกนะเนี่ย
กูโดดได้นะเว้ยเพื่อน กูโดดไปนี่หายหมดเลยนะ
The audience here is top notch.
เสียดายเราไม่มีเราไม่มีล้างนี่สิ
โอ้โหสัตว์เอ้ยแม่งไม่มีใครล้างว่ะ โอ้ชิบหายชิบหายเออมึงยิงสวยว่ะสวยสวยสวยบุญชู
เดี๋ยวให้
ชื่อจริงมึงเหรอหรือว่าไง
ใช่ชื่อจริงเลย
สองห้าสี่สองนี่เป็นพศเกิดสินะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยรุ่นเดียวกันไอ้เหี้ย
ไอ้แก่นั้นใครอ่ะ
กูเกิดสี่หนึ่งกูเกิดสี่หนึ่งเป็นพี่ปีหนึ่งปีหนึ่ง
โอเคครับผมเดี๋ยวเรียกพี่เลยครับผม กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
สวยเก็บได้ตัวหนึ่ง
สวย
มึงว่าฝีมือกูพอได้ปะวะ
ได้ได้ได้เซียนเลยอะ
อะไรนะพูดดังๆดิ
เซียนเลยเซียนเลย
เซียนเลยอะ
ใช้ได้
เอาว่าจังหวะเนี้ยหมดตีปะ
ไม่ได้อยู่นะ
โอ้โหไอสัตว์กดผิด โอ้โหกูกดผิดชีวิตกูเปลี่ยนเลย ไอสัตว์กูจะกดยกเลิกอันตีแม่เมย
ยังเดี๋ยวกันให้
มาเติมไฟดิ เอาหน่อยยิงทาร่าเลยบวกเลยตัวตัวมึงไหวของมึงเกิดแล้ว เออกูเห็นนะกูเห็นไวโอมันชอบล้วงทาร่าบ่อยไว้ตอนกูเล่นอ่ะ สวยเห็นป่ะกูบอกแล้วสู้ได้ ชิว ชิวเลยโอ้สบาย เรียบร้อยเห็นป่ะถ้ามันคนเดียวนะมันไม่มีคนเติมนะมึงเอาล่วงเว้ยแม่งเสือกเติมไง
มันเติมเร็วอะ
มันเติมเร็วไอ้เหี้ยวิ่งมาแบบโคตรเร็วเลยกูสาดดู minimap ให้มึงแล้วแม่งเอ้ยโทษวีทีเพื่อนกูคำนวณผิดพลาด
Isn't it amazing to be reborn?
โอเค
ว่ามันยังไหวกูว่ามันยังไหว
มันยังไหวกูว่ามันยังไหว
ไหวไหวดักแดงจะมาแล้ว
Keep your mouth shut!
เดี๋ยวเราเดินด้วยกันปะเดี๋ยวกูรับ damage ให้แล้วมึงยิงโอเคปะ
ไหวเหรอ
ไหวเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลองดูอะอย่างน้อย
ถ้า
late game ก็ต้องเป็น carry อะ
ใช่ แต่ว่า
มึงแอบเล่นอยู่ปะเนี่ย
เอาไงดีอะถ้าเขามาห้าก็ไม่ไหวอ่ะ
มึงแอบเล่น ถ้าเขามาห้าก็ไม่ไหวอะกูออกแทงให้ปะ
ใช่
เอาทาร่าก่อน
กำลังไปกำลังไป
จบทาร่าตายนี่คือจบเลยตัวแบกมันเลยเว้ย
Good listeners are much more rare than
จริง
มึงดูขำอารมณ์ดีทุกเรื่องแล้วมึงขำเหี้ยอะไรนักหนาวะเกมโคตรเจ๋งเลยเพื่อน
เป็นคนชิวๆอยู่แล้วไง แพ้ก็ไม่เป็นไรชนะก็มาดี
เนี่ยทาร่ามันหลุดแล้วทาร่าไม่มี ulti ไอ้เหี้ยมึงดูไอ้เจ็บดิไอ้เหี้ยเจ็บแม่งไม่สนใจเหี้ยอะไรเจ็บไอ้สัตว์เจ็บมึงลงมาช่วยฆ่าทาร่าดิเหี้ย
ดิ
ไอ้เหี้ยเจ็บเพื่อนมึงปะเนี่ย
ระวังนะ
เออได้เลยสัตว์
โดนมาล่างแล้ว
ไอ้เหี้ยเจ็บแม่งไม่สนโลกเลยสัตว์มึงดูดิ เพื่อนมึงปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูดิไอ้เขาทำเหี้ยอะไรของเขาโอ้เหี้ยเจ็บเหี้ยตัวฟรี เฮ้ยเรานักปะ
Music is invigorating.
กำลังไปกำลังไป
เชีย
เอาเอาเอา
เนียนได้นะเนียนได้นะมึงอะมึงอะวิ่งขึ้นมาช่วยกูก่อนเพื่อน
โอ้ โอเค
ขึ้นมาช่วย
คนเดียวไม่ไหวนะเว้ย
โอเคกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เดี๋ยวไม่ไหวนะเว้ย
เร็ววิ่งเร็วกูกำลังหลอยอยู่
โอ้โหแวน
โอ้แวนเฮียโอ้โหเจ็ดเคแม่งสองคนแม่งมาด้วยกันแน่เลยวะ
เหลือแค่สองคนละ
เฮ้ยกูว่ามึงเบี่ยงขึ้นบนเนี่ย ล่างมันจะมาโอเคสวยเพื่อนเราจะพลิกเกมไปด้วยกัน เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเคลียร์อย่าไปเคลียร์อย่าไปเคลียร์ไปเคลียร์กูจะปล่อย
ได้ได้ได้
dark คน สูตรกูกูดู Pro League มาบ่อยเฮ้ยเพื่อนมึงไหวปะเนี่ย
ไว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 
เอออย่าไปเคลียร์ไปเคลียร์ปล่อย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  เวลาเราจะปล่อย dark อะมันเหลือป้อมเดียวใช่
ปล่อย dark อะ
มาละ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 เอาดิ
เออปล่อยมันให้กูเอาเหรอเอาดิกูเปิดให้มึงรับมึงตามนะ ไม่เอาดิเปลี่ยนใจเดียวเพื่อนกูว่ามันเยอะไป
เดี๋ยวเพื่อนว่ามันเยอะไป
ทำไม่ดี
มาไม่ดี
เดี๋ยวกูเอาคิกซี่ให้นะ
มาสามมาสาม
เดี๋ยวกูเอาคิกซี่ให้นะ
โอเค ที่เหลือเดี๋ยวยิงให้
เสียงมันสะท้อนจังวะทำไมเสียงมันสะท้อนวะ
ไม่เสียบ
สะท้อนเหรอ
เออมึงเปิดลำโพงเหรอ
เปิดลำโพง
ใส่หูฟังนะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
กูรับให้กูรับให้เดี๋ยวมันบินใส่กู
กูรับให้กูรับให้เดี๋ยวมันบินใส่กู
โอ้โหไอ้เหี้ยดังกว่าเดิมมึงทำเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยดังกว่าเดิมมึงทำเหี้ยอะไรวะ
เร่งเสียงไง อันนั้นน่าจะไหวอยู่มั้ง
เทไหวไหวไหว เคลียร์บนแล้ว เนียนเนียนมึงเคลียร์กลางเพื่อนมึงเคลียร์กลางแผนเราแผนเรา
โอเค
ไอ้ปล่อยเหี้ยเจ็บมันเป็นตัวล่อไปไอ้เจ็บล่อให้กูแล้ว มันโดดใส่เจ็บแล้ว
เยอะนะนั่น
เยอะมันเยอะแต่กูไหวกูไหว ไอ้เหี้ยเจ็บตายแล้ว
โอเคเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวไปให้ให้
เฮ้ยมึงเห็นกูอะ เฮ้ยเฮ้ยสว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 ยเฮ้ยสวย ไอ้เชี่ยเทคนิคดักมึงเอาเรื่องว่ะ
Will never return to Lokheim.
ไอ้เหี้ยแวนไปนู่นแล้วไอ้สัตว์ไม่สนใจเลย
ไอสัตว์ไม่สนใจ
อ่า
เฮ้ยเสียงกูดังไปเสียงกูดังไปมึงมึงเร่งเสียงกูเหรอ
อย่า ไม่ไม่ไม่
Ready.
Ultimate.
พี่ต้องตายแล้วจังหวะนี้
กูได้บนกูได้บน
ได้บน
โอเค
แจ่มเลยวะเพื่อน
เลยวะเพื่อน
ลอยบนว่าเหลือป้อมเดียว
ไหลบนมาเหลือป้อมเดียว
นั่นแหละ
มันไม่เห็นกูหรอกตอนเนี้ย
มันไม่เห็นกูหรอกตอนนี้
มาละ
อย่างแรงอย่างแรง ได้หมดได้หมดไอ้เหี้ยตายสี่เนี่ย
ไม่ตายด้วย
กูเอา
โอ้ย
เอากูเอาอยู่แล้วเพื่อนเอารู้กลัวสุดกลัวมันจริง
โอเคสวย จบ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 
จบเลยจบเลยจบเลยเหี้ยเกมหน้าไปด้วยกันปะ
จบเลยเกมหน้าไปด้วยกันปะ
โอเค
สวยเพื่อน
ตาย
ไม่ได้มึงนี่กูลำบาก
แตกแล้วจะแตกแล้ว
อะไรนะ
จะแตกแล้ว
เฮ้ยสวย โอเคฟรี เปิดแชทโลกป่ะหรือว่ากดไปสองเลย
โลกว่าหรือว่า
ไปสองดีกว่า
ไปสองดีกว่าใช่ป่ะดูจากทรงแล้วน่าจะแบบ
ใช่
ไปสองเลย
ใช่ไปสองดีกว่าเยอะเลย
โอเคโอเค มันจะมันจะเจอห้องเหรอวะมึงแรงอะไรอ่ะ
แรงอะไร
ไดมอนด์
โอเคสวยแรงเท่ากันเว้ย
แรงเท่ากันไหม
ขึ้นคอมไปด้วยกันวันนี้
ไปด้วยกัน
โอเค
มึงดูเขินๆกูนะมึงแบบใช่ปะเนี่ย
เขินๆกูนะมึงว่าใช่ปะเนี่ย
ผู้ชายล้วน
ชายล้วนคืออะไร
ชายล้วนคืออะไร
ใช้เต็มร้อยไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดีๆ
ดี
จริง
คืออะไรมึงมึงใช่เหรอมึงเป็นเหรอ
คืออะไรมึงมึงใช่เหรอมึงเป็นเหรอ
ไม่ได้เป็น
เอาดีๆเอาดีๆเพื่อนถ้าถ้าถ้าเป็นก็แบบจะได้แบบ
ดีๆเพื่อนถ้าถ้าถ้าเป็นก็แบบ
กูจะได้ทำตัวถูก
กูจะได้ทำตัวถูก
ไม่เป็น บ้าเปล่าเนี่ย
ถ้าเป็นกูก็ไม่ถือไอ้เหี้ยมันยุคสมัยไหนแล้ว
เป็นกูก็ไม่ถือไอ้เหี้ยมันยุคสมัยไหนแล้ว
เปิดเผยได้
จริงผู้ชาย
เปิดเผยได้
ชัวร์นะ
ชัวร์นะ
ชัวร์
ไอ้เหี้ยเล่นไปเล่นมาแล้วประทับใจในฝีมือกูแล้วแบบมาเล่นกูไม่เอานะ
ที่เล่นไปเล่นมาแล้วประทับใจมือกูแล้วแบบมาเล่นกูไม่เอานะ
คิดเยอะเกิน
โอเคปะโอ้โหไอสัตว์ไอเจ็บแม่งแพลตินัม ฝากคนละไลค์ด้วยอย่าลืมไปติดตาม ไอ จี ผมด้วยนะนี่คือ ไอ จี ผมนะ Instagram นะเดี๋ยวผมคุยกับมันอะ อะไรนะเพื่อน มึงจ้องจะเล่นกูอยู่ปะเนี่ย
คิดจะเติมเกม rov ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม rov คิดถึงวิสา
เพชรปีเขียนว่าบารมีพ่อเช้าตุรกีเย็นก็ไป พี่ไปโตเกียวพี่ไป